ตัวนี้นะคะยางแม่ปั้มเบรก STRADA นะคะ Mitsubishi STRADA ขนาด สิบห้าทับสิบหก นะคะ ตัวนี้ มีลูกยางทั้งหมด สี่ ตัวนะคะ เดี๋ยวเรามาวัดดูกันค่ะ ก็ตามปกติก็ทำเหมือนที่เราซื้อขายกันหน้าร้านนะคะ ส่วนมากก็จะนำตัวอย่างมา สามารถจะนำตัวอย่างมาแล้วก็เทียบกันหน้าร้านเลยนะคะ แต่นี่ในการขายออนไลน์ก็ต้องวัดแล้วก็รีวิวให้ดูแบบนี้นะคะคร่าวๆพอที่จะแบบโอเคน่าสั่งซื้อสินค้าไปแล้วจะได้ไม่ผิดพลาดนะคะ ตัวนี้จะมีร่องที่บ่าแบบนี้รูในตัวนี้จะรูในเล็กนะคะสองตัวนี้จะเหมือนกันนะคะ มีบ่าเหมือนกัน ขนาดจะเท่ากัน สิบมิลนะคะ รูในประมาณ สิบ มิล ตัวนี้ ยี่สิบ เดี๋ยวนะคะ ขอบนอกวัดประมาณนี้นะ ยี่สิบสองจุดห้า มิล ความหนาอยู่ที่ ห้า มิลค่ะ รูในนะคะ รูในอยู่ที่ สิบเจ็ด มิลนะคะ รูนอกอยู่ที่ ยี่สิบสาม มิล ความหนาจะอยู่ที่ ห้า มิลนะคะ ส- สองตัวนี้จะเหมือนกันนะคะ จะขนาดเท่ากัน